สนับสนุนโดย SCB Up to Me จากไทยพาณิชย์ All New Yaris AIS 3G 2100 CA Rich Glam Liquid Rouge
เดอะสตาร์อัปเดตแนะนำผลงานใหม่จากเหล่าเดอะสตาร์
แล้วชีวิตก็เปลี่ยนไป ไม่ได้ทำเพียงเพื่อตัวเอง ตั้งแต่วินาทีนั้นมา ทุกทุกอย่าง
รักแท้แปลว่าเธอเพลงรักอบอุ่นที่สุดจากบี้สุกฤษฎิ์
จากการจับคู่ในโจทย์เพลงร้องคู่กับศิลปินรับเชิญ ตามที่เราได้รู้กันไปแล้วว่า CD ได้จับคู่กับ Prince of Dance คือฮั่นอิสริยะ และกั้งได้จับคู่กับ Princess of Dance คือแกรนด์พันวรสวันนี้เราเลยจะมาติดตามการฝึกซ้อมการเต้นของสองคู่นี้กันครับว่าจะออกสเต็ปลีลาแดนซ์กันได้มันขนาดไหน
Seven ฮึ
ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจารู้เองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง
โอเคเธอพี่ต้องเห็นลายนี้ ลายนี้ขาขวางออกเข้าในแล้วก็พลิกตัวขึ้นเยอะอันนี้เห็นซีนข้างแล้ว
ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจารู้เองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง
ยากนิดนึงฮะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันดูแข็งแรงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องเหมือนตรงบีทจริงๆหรือว่าทำยังไงให้สองคนแล้วแบบแข็งแรงมากๆ
อะไรที่มันจริงไม่จริงได้ยินมากแค่ไหน
อะไรที่เขาว่ากันไว้อย่าปัดใจง่ายได้
ตอนท่อนธรรมดาเนี่ยยากเพราะว่าเหมือนพี่เขาไม่ได้กำหนดตายตัวว่าตอนนี้มองพี่แกรนนะตอนนี้มองอะไรแต่ว่าเขาอยากให้มีทั้งมองพี่แกรนแล้วก็ทั้งมองคนดู
อะไรที่มันจริงไม่จริง ได้ยินมากแค่ไหน
อะไรที่เขาว่ากันไว้อย่าปัดใจง่ายได้
ทุกครั้งมันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่ามันก็โอเคมันก็ได้ความเป็นธรรมชาติ
ลงทิ้งน้ำหนัก ตอนนี้ก้างโตแข็งแล้วมีแค่ขาแต่พี่ต้องการมีตัวด้วย
ครับ
เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์
ได้ไหม
ฮะ
เหมือนเดิมครับ
เข้าใกล้ๆกัน
ยกว่า1 2 3
เข้าใกล้ๆกันมา
ยกวางแบบมาเข้าใจป่ะ
โจทย์ที่เขาต้องการก็คืออยากให้แข็งแรง ใช่เป็นเหมือนแบบสองคนที่เป็นหัวหน้าของด้านเต้นเต้นแล้วมาเจอกัน
ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจาตัวเองยังไม่เคยจ้องตา เธอจะรู้ได้ไง
สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยแค่ทำไมเธอเอาอยู่
ทุ่มเทเอาไว้สุด
เหนื่อยมากพลังมันยังไม่ได้คือพี่ฮั่นเขาส่งมาเยอะไงครับ ใช่ครับผมต้องแข็งแรงสู้กับเขาให้ได้
แต่ละคู่มีโจทย์ของแต่ละคู่เอง นี่พี่ว่าคู่นี้ถ้าผิวปีนะ มันก็คือ พี่น้องชอบเต้น รักกันเต้นรักกันนั้นการเต้นเรามันไม่ใช่เป็นการแบบโดยเฉพาะซีดีตอนนี้จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดของ communicate ไม่ใช่เรื่องเต้นหรือร้องพี่ว่าไม่ใช่ พี่ว่าไม่ใช่นะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวท่านกับทางซีดีต้อง ร่วมมือกันดิวกันนิดนึง
ตีมันคือเหมือนพี่ชวนน้องเต้นมากกว่าไม่ได้แบบมา battle กันหรืออะไรอย่างนี้ จะเป็นแบบพี่ฮั่นเต้นนำแล้วผมเต้นตามอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
หนึ่ง สองอีกทีครับ seven eight หนึ่ง eight seven go หนึ่งสอง ซีดีทำลายพี่เขาใจอยู่ seven eight หนึ่งสอง อย่างนั้นน่ะอีกลายนะช้าๆเริ่มจากซ้ายก่อน
ใช่ครับ
seven eight หนึ่ง seven go หนึ่ง
ส่วนใหญ่จะเป็น shuffle ครับก็คือ step ไอ step ขาครับเหมือนจะเดินไปข้างหน้าแล้วย่ำอยู่กับที่ครับ
ทั้งหมดมันคือโชว์ความแข็งแรงของขาโชว์ลาย ที่มี muscle โชว์ความขี้เล่นมันจะไม่มีการลิงก์ท่าเต้นอันนี้เป็นสไตล์ล้วนๆสิ่งที่จะสื่อสารคือพี่น้องชอบเต้นนั่นดนตรีที่ได้ยินที่หูมันจะไปกับ
ครับ
movement ทั้งหมด ในทั้งหมดเพื่อเพลงสองเพลงนี้สองคนนี้ต้องค่อนข้างแข็งแรง
สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุด
มันเหนื่อยครับ มันต้องซ้อมให้ชินมากกว่า
ยังสุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยทุ่มลงไปจะเอาอยู่สุดๆไปเลยแค่เวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่
หนูทำอะไรไม่ได้ หนูไม่มีข้างในหนูก็สูญเสียแล้วหนูก็ไปทำ ทุกอย่างที่ให้ร่างกายมันขยับ มัน nothing meaning มันก็ไม่มีพลัง เขาเรียกว่า loss เพื่อ uncontrol
สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยแค่ไปเลยจะเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่ม ใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุด
หนูเข้าใจคำว่า enjoy อย่างถ่องแท้ไหมคะซีดี ว่าไงลูก
สนุกครับ
มีความสุขด้วยนะเพราะว่า
ครับ
สุดท้ายบนเวทีมันไม่มีการแข่งขันหรอก
ใช่ครับ
มันมีแต่การถ่ายทอดความรู้สึก สำหรับศิลปินจะคิดนะแม้หนูจะเป็นได้แค่ผู้แข่งแต่หนูจะเป็นศิลปินไม่ได้
สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยแค่ไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยได้รู้ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ
ดวงนั้นที่ฝันที่